นี่นะครับภาพจำนี่เลยเป๊ะๆเลยนะครับนี่คือบ้าน CJ นะ เราคงไม่มาที่นี่แบบเงียบๆแน่นอนนะครับ <laughs> มันต้องมีอะไร ให้ตื่นเต้นกันสักหน่อยนะครับ ไอ้หมอนี่พูดมากจังเลยเว้ย เปิดไว้ก่อนเลยนะครับ อะไร นี่ไงชุดขาวเนี่ยมันเห็นได้ชัด เฮ้ย มีใครมาวะน่ะโอ้โห ไม่มีนะโอเค แล้วไปนะครับ ระแวงครับช่วงนี้ <laughs> กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม GTA V Online กันต่อเลยนะครับโอ้ย EP นี้นะครับสืบเนื่องมาจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับที่ได้มีการ ปล้นร้านสะดวกซื้อไปนะครับมีน้องมาเม้นว่าซอยแรกที่ผมได้เข้าไปก่อนที่จะไปปล้นร้านแรกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเช็คปืนก่อนแป๊บนะ ป้องกันไว้ก่อน มีอะไรปะเนี่ยมีลูกแล้วนะโอเค วางต่อมันใช่เวลาไหมเนี่ย ก็คือสืบเนื่องจากร้านแรกนั้นนะครับมาตั้งอยู่ที่ อยู่หน้าซอยเลยนะครับหน้าซอยที่ น้องเขาสงสัยว่าเป็นบ้านของ CJ หรือเปล่านะครับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า CJ คือใครนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกม GTA ภาค San Andreas มาแล้วเนี่ยก็จะรู้จักกันอย่างแน่นอนส่วนคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ CJ เนี่ยก็เป็นตัวละครหลักนะครับในภาคSan Andreas เลยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นภาพไปดู นี่ <laughs> พยักหน้า <laughs> อ่ะนั่นเลยครับคือจุดประสงค์ในครั้งนี้น้องก็ขอว่า ขอสักหนึ่งคอนเทนต์นะครับพี่ที่บ้าน CJ อ่ะวันนี้ผมมาจัดให้เลยนะครับ โอเคก่อนหน้านั้นนะครับผมอยากจะไปสักมากเลยนะครับตัวผมเนี่ยคือ โล่งโจ้งมากนะครับอยากจะไปสักก่อนจะไปเดี๋ยวเราไปลงของกันนิดนึงนะครับ <laughs> เผื่อมีลงมีเรื่องนะ ไปงั้น นี่ไปกันดีกว่าครับ นั่งนานครับหยิบปืนไปก่อนเลย โอเค เก็บเก้าอี้ครับ นั่งแล้วก็ต้องเก็บนะ
Our fearless leader.
ดีเลยขา กดเลยครับ กดไปที่การาดหนึ่งโอเค ไปเลือกรถที่จะขับไปสักกันหน่อยนะครับ อยากมีลาย โอเคมาแล้ว ชั้นล่างนี่จะเป็นรถแต่งนะ รถแต่งนี่ครับชั้นบนมาหน่อยนี่ก็จะเริ่มหรูแล้ว <laughs> จะเริ่มหรูแล้วนู่นที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ จอดเด่น เป็นโอเค เอาคันไหนไปดีเอ่ย ขอเป็น คันนี้ก็แล้วกันนะครับ เงียบดีไป โอ้โหเฉียบครับไป โอเคทีนี้ขอเลือกร้านแป๊บหนึ่งนี่ครับร้านสักนี่ก็ต้องเลือกร้านให้ดีนะ เดี๋ยวไม่สวยนะครับ แถวนี้มีร้านเปล่าวะ ไม่มีเลยเหรอ นี่มีตรงนี้หนึ่งร้านนะครับ มีใกล้ๆกว่านี้ไหม ไม่มีเลยนะครับ โอ้โหเปิดร้านน้อยมากนะ โอเคอ่ะร้านนี้ก็ได้นะครับ ไปดูกันเลย อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้อยู่ข้างหน้านี่ว่า โทษนะโทษนะ ขอหาที่จอดก่อนนะครับนี่เลยโอ้โหร้านน่าสักมาก ขอจอดเลย เปิดประตู <laughs> คงไม่มีใครมาขโมยนะ สวัสดีครับช่าง โอเค โอ้โหมาแล้ว <laughs> เริ่มจากนี่เลยครับแผ่นหลัง โอ้มีลายอะไรสวยๆบ้างเนี่ย มีแลมโบ้ด้วยอ่ะ โอ้โห ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เลือกไม่ถูกเลยจริงๆการสักแต่ละครั้งแต่ละคนเนี่ยผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนะ งั้นผมเอาเสือดำกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเพิ่งไปปล้น ตัวไฮเรือดำน้ำมานะ สักเลยช่าง ผมเลือกเป็นเสือดำแล้วนะจัดไปครับ ทีนี้ด้านหน้าตรงแผ่นอกนะครับ โอ้โหอันนี้ก็น่าจะมีแบบเต็มแผ่นนะ ขอดูลายที่เกี่ยวข้องกันหน่อยนะครับ โอเค อันนี้ผมว่าเหมาะนะครับอุ้ยถูกด้วย100 เดียวเองเหรอ ไม่เกินไปเปล่านะครับเหมือนกับ กระโหลกไอ้กระดูกนี้เหมือนจะสื่อว่าผมนะครับที่ตายไปแล้วจากเธอนะนี่ตีความซะนะครับ มันสักสองข้างได้ด้วยใช่ไหมโอ้สวยเลยครับอย่างนี้มี เยซู อ่ะด้านซ้ายผมขอเลือกเป็นอันนี้กันแล้วกันนะครับอยู่ใกล้กันเลยเว้ย นะสักไปเลยครับเป็น สื่อถึงแบบปีศาจหน่อยนะครับ ปีศาจที่อยู่ด้านในนะเปิดหน้ากากออกมาโอ้โห มันสื่อถึงช่องเราเลยนี่หว่าเฮ้ย กดเลยครับ
You took that well.
สักไปเลย นะต่อไปหน้าท้อง
I went to art school. Real clean work.
หน้าท้องก็น่าสนใจนะครับอุ้ยมีด้านข้างด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันสักคู่ได้ปะ นี่ปากคาบเงินนะครับ ขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับโอ้โห ก็แพงอยู่นะเป็นแบบคาบเงินคาบทองเลยครับคาบเงินมาเลย เรารวยแล้วไง <laughs> รวยแล้วก็คาบ
Tell your friends where you got that.
เลยนะ ครับแล้วไอ้ลายข้างๆนี้ทับไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะเลือกไปแล้วก็จัดไปเลยครับต่อ ไปโอ้โหตรงคอนะอันนี้ก็นะมีใบหน้าด้วยเหรอวะ
Can't go wrong with that.
เหมารวมนะครับส่วนบน โอเค งั้นขอเลือกเป็น เดี๋ยวต้องเลือกดีๆ <laughs> มีรอยจูบด้วยว่ะเฮ้ยเฟี้ยวนะ ขอตรงคิ้วนะมีคิ้วไหม ขอตรงคิ้วเลยนะครับ แมงป่องด้วยว่ะ แมงป่องอยากได้แมงป่องครับจัดไปเลย
You know, you're not much of a bleeder.
ให้มัน ดูแบบ เยี่ยมโหดหน่อยนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกผมรักสัตว์นะครับที่สักอันนี้ไปนะ <laughs> ทุกลายต้องมีความหมายนะครับมีด้านหลังด้วยว่ะ โอเค แมงมุมเหรอแมงมุมจัดไปครับ
That's a masterpiece.
ด้านซ้ายมีไหมอันนี้ไงด้านซ้าย ไม่หายด้วยโอเคถือว่าเฟี้ยวนะครับ อุ๊ยอันนี้สวยกว่าเอาอันนี้ครับ
You know, you're not much of a bleeder.
แมงมุม งูนะครับอ่ะมาให้หมดครับ ชัดมา <laughs> มาหมดแล้วแมงป่องนะ
A masterpiece. I'm good.
แมงมุมงูอ่ะจัดไปครับ อ่ะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ด้านหลังนะครับ เป็น$100นะ เดี๋ยวดูว่ามีด้านหลังอีกไหมนะครับ โอเค งั้นเอา100 ดอลลาร์กันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะ เพราะว่าเราจุดเริ่มต้นของเราก็มาจากเงิน100 ดอลลาร์นะครับ <laughs> ซื้อเลย
Right on, enjoy that.
แล้วก็
I've done all these 100 times.
จัดไปครับแขนซ้ายวันนี้แบ่งแยกด้วยนะ
I'm good at them.
มีแบบเต็มแขนหรือว่าส่วนบนส่วนล่างนะครับ เราแยกดีกว่านะ จะได้เลือกลายนิดหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้เป็นลิงนี่ครับ ลิงชิมแปนซีเหรอวะ โอ้ เฮ้ยเฟี้ยวนะครับจุดเริ่มต้นนะครับ <laughs> ได้สัตว์มาอีกตัวแล้วนะ จัดไปเลยครับ จุดเริ่มต้นไง จุดเริ่มต้น
That's art right there.
ของ มันมวลมนุษย์นะครับ จัดไปเลย แล้วก็ ท่อนแขนนะครับ เดี๋ยวดูลายที่มี ที่มันรองรับ ลิงเราด้วยนะครับ อุ้ยอันนี้หูด้านใน ไม่เอาเราจะเอาด้านนอกนะครับ นี่อย่างนี้ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้เป็นโค้ดไรเดอร์นะครับ จัดไปเลย นี่นะครับ
Yep,
ความ ตายทำอะไรเราไม่ได้นะครับ
looks good.
จัดไปเลย ก็มีตรงมือด้วยนี่หว่าอุ้ย โอ้แมว จัดไปเลย แมว ใหญ่
Hope you like that.
นะครับจัดไปครับแขน
Yeah,
ขวา
something unique.
อันนี้อะไรอ่ะตะขาบเหรอ มาหมดทั้งป่าแล้วมั้งเนี่ยโอ้ เดี๋ยวนะเฮ้ยผู้ชายไม่เอา อุ้ยผู้หญิง โอ้ยอันนี้เฟี้ยวนะครับอันนี้เฟี้ยวเลย เราแบบข้างนี้เราเลือกไปแล้วข้างนี้ก็อยากให้เต็มอุ้ยผู้หญิงเต็ม เอ้ยเอาว่ะ เรื่องผู้หญิงนี้มันสื่อกับตัวเราได้ดีมากนะครับ ทำเราเจ็บช้ำมาแล้ว ก็สักมันไว้เลย ให้มันจบจบกันไป โอ้อันนี้มาเป็นคนเลยนะครับ ผมว่าอันนี้แหละเฟี้ยวนะครับ เชิงว่าแบบผู้หญิงมาหลอกเอาตังค์นะครับ <laughs> เอาอันนี้แหละครับสักเลย
I'm using this money
แล้วก็เหมือนผมเห็นที่มือนะนี่ลอสซานโตสนะครับจัดไปเลย เป็นชื่อเมืองนะ
You took that well.
จัดไปครับทีนี้ต้นขาโอ้โห
Body is a canvas.
เลือกกัน เหนื่อยเลยทีนี้
Fix 'em up.
มา ซอมบี้เหรอ โอเคซอมบี้ก็ไม่เลวนะครับซอมบี้ก็สื่อความหมายได้ดี จัดไปเลยเอาซอมบี้นี่แหละ
You know, you're not much of a bleeder.
ทีนี้ เราสักเพิ่มได้นะครับ ลองดูดิว่ามังกรเราใส่เข้าไปได้เพิ่มปะ นี่นะครับผมเอา devil นี้นะ แล้วก็ข้างนี้ก็คงต้องเอาเต็มๆนะครับข้างซ้าย
That's a good one.
ผมเลือก serpent แล้วกันนะครับ ไป ครบถ้วนนะครับ
That's art right there.
ลวดลายนี่คือแบบโอ้โห ล้อมสักนะเต็มตัวละทีนี้ดูครับโอ้โห จ้าบจัด <laughs> โอ้โหไปเข้าเรื่องกันเลยครับไปที่ เป้าหมายที่เราได้วางเอาไว้นะครับ เป็นตรงนี้นะนี่คือบ้านที่ เป็นบ้านเก่าของ CJ นะครับ ไปดู นี่ครับที่เรามาปล้นกันรอบที่แล้วนะครับ ขับเลยมาอีกหน่อยก็ถึงแล้วนะ เข้าไปเลยครับ จอดเลย นี่นะครับภาพจำ นี่เลยเป๊ะๆเลยนะครับนี่คือบ้าน CJ นะ แล้วก็นี่เคยเป็นบ้านของ แก๊งที่ CJ เคยอยู่นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนิดนึงนะครับ โอ้โหก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับจากบ้าน2ชั้นเหลือชั้นเดียวนะครับ โอ้โหถือว่ารีโนเวทไปเลยนะ มีใครอยู่ไหมเข้าไปได้ปะไม่ได้นะครับ ดูโรงรถนิดนึงนะครับ โรงรถก็ถือว่าขยับเข้ามาอีกนะครับปกติมันจะเข้าจากตรงนี้ได้เลยนะ ว่ะ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ตรงนู้นมีคนอยู่เดี๋ยวไปหาเขานิดนึงนะครับ
You a long way from home, player.
เขาจีบกันอยู่นะ <laughs> ว่ะ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่คลิปนี้มันจะสมบูรณ์ไปไม่ได้เลยนะครับ <laughs> น้องก็บอกว่า ขอสักหนึ่งคอนเทนต์ใช่ปะ เราคงไม่มาที่นี่แบบเงียบๆแน่นอนนะครับ <laughs> มันต้องมีอะไร ให้ตื่นเต้นกันสักหน่อยนะครับจัดมาเลย นี่เป็นขวานที่สามารถดูดกลืนพลังเข้ามาได้นะครับคือผมจะไม่ตายนะครับถ้าหากมีเลือดอาบขวานนี้อยู่เรื่อยๆนะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> นู่นแก๊งเขาเริ่มเดินเข้ามาแล้วนะครับ ไอ้หมอนี่พูดมากจังเลยเว้ย เปิดไว้ก่อนเลยนะครับ อะไร นี่ไงชุดขาวเนี่ยมันเห็นได้ชัด ไอ้ไหนน้องสาว นี่นะครับเกตมันจะหลงเรื่อยๆพอไหม โอ้พูนแล้วเริ่มพูนแล้วเฮ้ยขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย มาให้หมดเลย สับไปเลยครับ เพิ่มไป สับไปอีกครับยังไง ยังไง สับไปอีกครับ โดนหนึ่งคนตรงโน้น เฮ้ยเห็นนะไอ้หนุ่ม ไม่ต้องหนีพี่มาแล้ว นี่อ่ะ <laughs> โอ้โห หมดตี้ครับ เอาไม่ลงนะ นี่โห <laughs> สภาพ <laughs> โอ้โห โคตรพลุนนะครับดู ชุดขาวเลยเห็นได้ชัดด้วยไง ไปรีบหนีกันดีกว่าครับ เดี๋ยวตำรวจมานะ โอเค ยังไม่หลุดนะครับ หนีมาจนถึงหาดแล้วนะ ไหนๆเราก็มาที่นี่แล้วครับ <laughs> เป็นอีกที่หนึ่งเลยนะครับ ที่จะมีอีกแก๊งหนึ่งอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะครับว่าพวกเขาอยู่ไหมนะ ปกติมากี่ทีก็เจอนะครับ ในไง <laughs> จอดรถเลย เปลี่ยนชุดด้วยนะครับ ชุดนี้มันเละ เราต้องโชว์ลายสักกันหน่อยนะครับ เพิ่งไปสักมาเนี่ย นี่เลยครับ โอเค ลายเต็มตัวเลยครับ ลายกระสุนนะครับ <laughs> นี่นะ ก็เป็น โอ้โหเขากำลังออกกำลังกายกันอยู่เลยนะครับ แต่ละคนนี่แบบ แน่นๆกันทั้งนั้นเลยนะ เอาหนึ่ง คนโน้นวิดพื้นนะครับ คนนี้โชว์โอ้โหเกเรปะเนี่ยเรา โอ้โห แน่นเลยเฟิร์มมากๆนะครับ คนนี้ก็ โอ้ คนโดนซิทอัพนะครับ ช่วยนับไหม โอ้โห โอ้โห ตรงนู้นก็มีเป็นยิมเลยนะครับ มาอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับลุยกันเลยเปิดไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ เดินชนคนนี้ด้วย คนนี้ใช่ไหมเกเรกับผมเมื่อกี้ สวัสดี คุณเพื่อน มายังไง คุณลุง เอา มา อะไรเขาไม่สู้ผมเลยเหรอ เอ้า <laughs> โอ้โหชิงกันหมดอะไรวะเนี่ย ให้ตายเลย นี่เลยถ้างานเข้ามาที่นี่เลยครับ ยิมแห่ง นักกล้ามเลยครับโอ้โหพร้อมหน้าพร้อมตากันมากนะครับ เราไม่ใช้อาวุธเลยนะมาบวกกันให้มันกันไปเลยเฮ้ยทุกคนอย่างไงล่ะเฮ้ยมาเข้ามากามอนครับไม่โดนอย่างไงล่ะโอ้โหหนีกันพึบเลยนะครับเฮ้ยพี่โตปะเนี่ย เบิร์ดไปก่อนนะครับ อย่างไงล่ะเสยหน้าไปก่อนนะครับ Come on come on man เข้ามา นี่ไอทีไปก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบอย่างไง สายทีขวาที สายทีขวาที อย่างไงโอ้โหหลบได้นี่ไอทีไปก่อน เข้ามาเลยอย่าลีลา ลวงหมด เอาลุกลุกพี่ลุกได้แล้ว <laughs> เราลุกดิบอกให้ลุกอุ้ย สวนกันสวนกันมา เอาตายเลยครับ โอ้โห เอาไม่ลงจริงๆนี่ครับ เขากลับมาอีกแล้วกลับมาเล่นอีกแล้วกลับมาเล่นอีกแล้ว มานี่ดีมาบวกกับผมนี่มานี่ มาไปไหนกันเล่า ยกข้อละดึงข้อละเพื่อน พี่โต ยังไงมาทีละคนเลยครับ ยังไงหลบ นี่ไง อุ้ยต่อยผิดพี่น้อง ซ้ายทีขวาทีครับซ้ายทีขวาทีอุ้ย อุ้ย ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที อย่ายืนดูดิเข้ามาดิพร้อมกันเลยโอ้ ยังไงล่ะ เอาหนีกันเฉยเฮ้ยไม่ให้หนีหรอกมานี่ <laughs> ไปไหนแล้วเอ้ยมานี่ก่อน <laughs> มานี่ อย่าหาว่ารังแกกันนะครับ <laughs> โอ้โห ตำรวจมากันแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้คนนี้ก็แน่นดีนะฮะ โอ้เพิ่งไปเล่น โอ้โห หมัดหนักมาก หมัดเดียวผมร่วงเลยนะครับ มาดิพี่ ยังไงเอาหนี สงสัยคงเห็นตำรวจนะครับ โอ้โห ตำรวจ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดคุณตำรวจ อุ้ย แค่มาออกกำลังกายนะโอ้โห ตำรวจด่าผมแล้วอ่ะ นี่หลบกระสุนครับหลบกระสุนคุณตำรวจอย่าพึ่ง นี่ไง นอนไปก่อนคุณตำรวจ โอ้โหโดนส่องนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ คอนเทนต์ที่น้องขอมานะมาระบายอารมณ์ให้ดูนะ <laughs> มาฝึกกันได้นะครับฝึกต่อยฝึกอะไรที่นี่ได้เลยนะครับเพราะว่าพวกนักกล้ามเนี่ยจะอึดกว่า พวก นักเลงหรือว่าบุคคลธรรมดานะ ถือว่าเป็นกระสอบทรายให้อย่างดีเลยนะครับ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผม RKLUX นะครับ ส่วนคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอสักทีก่อนไป คุณลุงโอ้โห กระเด็นนะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย